เอามาครับทีนี้ใครหาอยู่ถามหากัน เยอะแยะเลยนะครับรถทำมาหากินหัวเดี่ยว นะฮะวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับนี่ฮะ Mazda Fighter อาบน้ำครับ อาบน้ำเพิ่งเสร็จเข้ามาจอดแล้วก็ อาบน้ำเลย เนี่ย นะฮะ ใครหาอยู่หาอยู่นี่กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ อันนี้ บอกเลย นะฮะ ใครอยากเอาไป ทำมาหากินนะฮะ เกี่ยวยงเกี่ยวหญ้าไม่ต้องไปเล่นรถใหม่ครับ เล่นรถใหม่แล้วมันไม่คุ้มนะครับ ความเสียหาย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวรถดีๆพังหมดอย่างนี้นะ เอานะฮะ มาแล้วรถนี่ พร้อมใช้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะมาดู คันนี้นะฮะ อาบน้ำเสร็จรถ <laughs> คันนี้ผม บอกนะรถคันนี้น่ะนี่ หมาผู้ใดวะ หมาผู้ใดก็งามเลย เอาต่อ รถคันนี้เจ้าของบอกว่าเรือรถเอ้ยเฮ้ย มันคือกัด ไอ้จ้อย ไอ้จ้อย หมาผู้ใดเนี่ย มันกัดคอยไหม นี่ไหม เฮ้ย มันกัดคอยไหม โดดสวบมือคอยไหมบ่หันไหม เจ้ามาบอกลูกเขยเจ้าไหม เมียเนี่ย ไป อาโดดสวบมือคอยไหมบ่หันไหมดีของรักษาคอยมันดี แต่สอกของรักษาบุดีนี่ ขาดครึ่งเลยเนี่ย โอ้ เอาต่อมาครับ เนี่ย Mazda Fighter เอาคันนี้ก็ รถปีไหนไม่รู้ เอ๊ะเล่มอยู่ไหน เมื่อกี้นี่ผมเอามาดูนะลืมดูปีนะ ไหนวะ โอ้นี่ไง เครื่องซูนสองพันห้านะครับรถปีสี่สองเอ้ารถยังใหม่ๆอยู่นะ แต่ก็คือว่าละยี่ห้อไม่ได้นะฮะ เอานะฮะรถปีสี่สอง รถก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะสภาพนี้ผมว่ายังพอได้อยู่นะ คันนี้นะ เดี๋ยวประเมินราคาให้นะฮะ ยางก็พอได้อยู่พอวิ่งเข้าไล่เข้าสวนรถคือที่สำคัญคือมีทะเบียนนะครับภาษีขาดกันยาหกหกเมื่อกี้นี้ขาดไม่กี่เดือนนะฮะ รถคันนี้น่ะ เจ้าของรถบอกว่า รถมันไฟไหม้ มันช็อตเขาว่าเขามันช็อต เขาบอกว่ารถมัน คือหายไปเลยเขาบอกสตาร์ทก็ไม่ติดอะไรหายไปเลยนะฮะคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะดีนะถ้าไปข้างนอกนี่ช่างฟาดเลยนะเนี่ย ที่แรกผมบอกว่าให้หลานไปเอาเนี่ย ว่า เดี๋ยวให้ผมก็ไม่เชื่อไงว่ากลัวมันช็อตไฟระบบไฟมันช็อตนะเขาก็เลย บอกว่าจะให้ช่างไฟนะเข้ามาดู นะฮะว่ามันเป็นอะไรถึงช็อตนะฮะ ผมก็เลยบอกโอ้ย ถ้าบอกช่างไฟมาแล้วเดี๋ยวหายนะเดี๋ยวรถหายนะไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวช่างเขาเอาไป หายตัวก่อนเอามันสิวนกัดข่อยได้นี่แม่ โอ้ย ก่อนนะ เอาเจอกัน นี่เจอกันนี่อันนี้หมาผมอะหมาอยู่ร้านนี่ คือ คือ รอดตายมาประมาณ ห้าหกครั้งแล้วนี่คันนี้หมาตัวนี้ ทั้งรถเหยียบขาหักขาหันถึงโดนเบื่อยา ไม่ตายเนี่ยตัวเนี้ยตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ย้ายร้านมาเนี่ยหกเจ็ดปีแล้วเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยอันนี้ผู้บ่าวมันเนี่ยผู้บ่าวมันมาจะใส่บุญนี่ตัวนี้ไอ้จ้อย เอาบอกลูกเขยเจ้าหนีไหม มันกัดแขนค่อยนี่ไหม ฮะ เนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหคูณมากเลยคือมันได้ลูกมาหลายได้มาทุกปีอ่ะแต่ตายหมดลูกมันโดนรถเหยียบโดนรถชน นะฮะ เนี่ยตลอดเลยอย่าให้มันสปาเดแฮะมึงนะกัดมันเลย เออ เอา ต่อถึงไหนแล้วไม่รู้จะรีวิวหมาหรือรีวิวรถแล้วทีนี้ นะฮะ ถ้าถึงไหนแล้วเอา ถ้าไปเจอข้างนอกอย่างเงี้ยเนี่ยโดนฟาด เยอะนะช่างอะช่างดีๆก็มีเยอะนะฮะแต่ช่างแบบ อันนั้นก็ ถ้าไม่สนิทกันเนี่ย <laughs> โดนฟาดเยอะเลย นะ คือ รถแกนะบอกว่าไฟช็อตเจ้าของรถไฟช็อตใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่าจะเอาช่างมาผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องเอามาหรอกเดี๋ยวให้หลานไป เอาแบตเตอรี่แล้วไปจี้ไดตรงต่อตรงนะฮะแล้วก็สตาร์ทมา ทีนี้พอเอาแบตไปใส่แล้วสตาร์ทติดเลยนะฮะไม่ได้เป็นอะไรแบตหมดหมด <laughs> โอ้โหถ้าเจอ ช่างว้าวเฮ้อเป็นไหนเป็นไหน มึงยา นี่สั่งได้ <laughs> เอา นะฮะ ก็รถวิ่งวัวนะฮะคัสซีไม่ผูนะผูแต่กระบะนั่นมันมาอีกแล้วนี่ไหม นะเดี๋ยวถ่ายรีวิวเดี๋ยว หันนะ มึงจักบอกคนมาแต่ใส่มึงวะ เออมึงจักกูน้อยไปแล้วมึงรู้จักไหมว่ากูมาแต่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย วาย ใส่มึงดิ เอา เนี่ยมันจะลอยได้นี่ไหมเห็นไหม ไปมึงกันนะมึงกันนะ ใส่มึงนะ เล็ก หึ หึ โอ้ เอาทรงเลงนี่ลงเล่มเรียบร้อยนะ รถวิ่งวัวแต่แหนบยังไม่ได้ลงเล่มนะครับแหนบยังไม่ได้ลงเล่มแต่ ทรงเลงนี่ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะมามาดู ภายใน นี่โอ้โหล้างยัง <laughs> ภายในเลยเว้ย เด็กล้างรถแล้วโอ้กระจกมีข้างมี เอามันรถแก่วัวไม่เคยล้างเลยเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะแต่สภาพก็โอเคอยู่นะครับนี่ เนี่ยภายในเบาะมีขาด เนี่ย โอเค ป๊าดมันล้างหักล้างแน่ <laughs> แม่มันล้างงดในเบาะ โอ้ตาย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  เอาสตาร์ทเครื่อง หัวเผาขึ้น เนี่ย มีอะไรขึ้นมั้งไหม วัดรอบไม่มีไอ้รุ่นนี้ ฮะ ปัดน้ำฝนทำไมไม่ออกอะ แอร์ไม่เย็นมั้งนี่ นะฮะ แอร์น่าไม่ไม่เย็นหรอกนะฮะแต่มีอากาศลมออกมาเทปก็ยังรุ่นเก่าๆอยู่ นะฮะ ไฟลงไฟเลี้ยวออกอยู่ ไฟหน้าออกครับเนาะ นะฮะเอา นะฮะก็ว่ากันไป นะฮะ แอร์ไม่เย็น นะฮะก็เดี๋ยวเปิดดูเครื่องเนาะ เดี๋ยว โอ้ น่าจะเปิดไปแล้ว กระจงกระจกยังโอเคอยู่สวยอยู่ฮะ เอาเขาไล่เขาสวนเดี๋ยวให้เขาล้างให้ใหม่ล้างอย่างนี้ไม่ไหวหรอกนะฮะ รถเก่าก็จริงแต่ถ้าเราล้างเราอะไรทำความสะอาดมันก็ ดูสวยอยู่ยังเป็นเครื่องเดิมๆนะฮะสิบสองวาล์ว เนี่ยภายใน เดิมๆอยู่ เอาให้ล้างเครื่อง เนี่ย น่าจะเหมือนกับเครื่องฟอร์ดแล้วนะ mazda คอมแอร์มี ขับมานะฮะขับมา โอ้โห คือ ซื้อของมิตรอารีมาใส่อย่างเดียวเลย อันนี้ อ่ะ โอเคครับ ใคร หาอยู่ก็ลองมาดูตัวนี้ นะฮะเป็น ไฟเตอร์ครับ mazda Fighter หัวเดียวนี่ขายง่ายนะ ยี่ห้อไหนก็ช่างนะฮะถ้าเป็นหัวเดียว ขนาดเป็น ทาทายังขายง่ายเลยหัวเดียวถ้าเป็นแคปก็ยากหน่อยนะฮะ รถทำมาหากิน ไม่ต้องเอารูหราเอาแค่นี้ก็ โอเคแล้วนะฮะมียางอะไหล่ให้ด้วยมีฝาท้ายแถมด้วยเนี่ย เนี่ยฝาท้ายก็เอาไปชั่งกิโลได้อยู่ กระทะก็พอได้อยู่นะฮะ ยางอะไหล่ให้หมดเลย รถวิ่งวัว นะฮะ ไปครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยเดี๋ยวจัดการหมาตัวนี้ก่อน ไปไหนแล้ว มากัดมือ ได้ไง นะฮะ ไป ฝากไว้ด้วยครับ